สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาติดตามกับโค้งสุดท้ายหวยรัฐบาลไทยออมสินและเลขธูปจากเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางกันเลยนะคะ และเรามาเริ่มดูกันที่เลขธูปนะคะ หวยรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่ที่จะถึงนี้นะคะ สามารถเล่นได้ทั้งรัฐบาลไทยออมสินและหวยธกสนะคะ เลขธูปเจ๊ฟองเบียร์ได้มาก็ศูนย์สองเก้านะคะ ถ้าหากท่านใดชอบนะคะ ก็ตัดเล่นสองตัวค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์เก้า หรือว่าสองเก้านะคะ สำหรับแนวทางเลขธูปค่ะ และตามมาด้วยหวยออมสินนะคะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่นี้ค่ะ ให้วิ่งรูดแปดและเก้า ฟันแปด เจาะสองตัว แปดสาม แปดห้า เก้าสาม เก้าห้า เม็ดเดี่ยว แปดสี่ และหกแปดสี่นะคะ อย่าลืมเลขเบิ้ลค่ะ แปดแปดเก้าเก้า นะคะ สำหรับหวยออมสินค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทยค่ะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่ เจ๊ฟองเบียร์ให้ฟันสี่ค่ะ เจาะสองตัว สี่สอง สี่เจ็ด เม็ดเดี่ยว สี่หก และเก้าสี่หก นะคะ สำหรับหวยรัฐบาลไทยงวดนี้ค่ะ เน้นย้ำอีกรอบนะคะ ให้ฟันสี่ค่ะ เจาะสองตัว สี่สอง สี่เจ็ด และเม็ดเดี่ยว สี่หก เก้าสี่หก นะคะ สำหรับรัฐบาลไทยค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ก็รีบๆหาซื้อติดไม้ติดมือไว้นะคะ งวดนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆค่ะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งกันทั่วหน้าเลยนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวย กับช่องมินนี่พารวยของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ